นี่ครับพิบัตฐ3 2า4ครับจานโอ้โหมาอีกแล้วครับใกล้จะเปลี่ยนภาคหาคลิปสักหน่อยเนี่ยแต,แต่คลิปเนี่ยจะลงใน V2 แล้วนะครับเก็บไว้เป็นความทรงจำภาคหน้ามาบันเทิงแน่ครับภยพิบัติดู4 2 4กลางคู่ปีโลกับเวียร่าหน,าน้านี่จัดเต็มเดมเบเล่ le, ลุยซัวเรสเปเล่ le, และเมสซี่หน้าต่ำ2อ s 2อเอสซนเตอร์ฟอร์เวิร์ดกองหน้าตัวเป้าโอ้โหสำรองพี่โดยามาวเกเลตเบล ซาลาโฮเพลเยอร์เป oh, oh, yani. ้บิสอีกโอ้โหเอโตก็อยู่นี่แหละครับภไยพิบัติหน้านี่ก็เยอะเหลือเกินซอนบิสด้วยโอ้โหโรนานินโยจัดไปยังไงคลิปนี้ขอสัก74ไลค์แล้วกันนะครับ3 2 7 4มาขอก่อนแพ้ชนะเสมอไม่รู้แต่คอนเทนต์นี้มันหายากจริงๆภิยพิบัตบอกมถ้าได้ยกนะได้ลุ้นได้ลุ้น แต่เขาพร้อมแรกว่ะ4-2-4เดี๋ยวพร้อมแรกแน่นอนเอ้ยมาก่อนไปกลางคู่หอมาก่อนนี้ไปครับชิงแล้วก็เฮ้ยยแดงได้อยูยอย่ใจเย็นโอ้โหก่อนละกันนับหนึ่งนับหนึ่งมาดี ขอกดแล้วกันนะครับผมขอเปิดก่อนกลองหน้านูหนึ่งของทีมนะเอโตะใจเย็นเขาพร้อมแรกอยู่แล้วเฮ้ยเล่นสียังมาก่อนไปจริงวิ่งแทงโอเคอังเรเชฟเชนยิงเบาอีกเฮ้ยยังยังอยู่มา พีโลเฮ้ยโอ้โห,โหตามไงทันวันนี่ยมาจีเคออนหน่อยโอเคดิมเบเล่วิ่งทีนะร่างใหญ่ซะด้วยครับโอ้โหเอ้ยเอ้ยเอ้ยอันนี้มาดิมาดิรู้ทนันรู้ทนันส่วนเพื่อนใจเย็นยกปะ ช้าไปใจเย็นมาวิง่งไปหนึ่งไม่มาว่ะยังไม่ติดนะแต่สุดเดิมครับจ่ายไปก่อนจะติดจะผ่านค่อยว่ากันไปยกฟันไดยจ๋ยวขอส่องแบบ โอ้เข้ามือเลยเหมือนจะได้ลุ้นนะใจเย็นอีกทีชิงวิ่งหนึ่งสองเบิ้ลโอ้โหปิโลโอ้หิดเดียวจริงได้จังหวะเลยสวยไปก่อนไม่ต้องรู้จักปุ่มเคลียร์บ้างครับ โอเคโอเคยกเบาๆเอ้ยม่งคืนเอาเดี๋ยวยกใหม่โอ้โหไม่ได้ละยังจ่ายง่วเหมือนเดิมนะครับถึงจะหาพี่บิบัตรเจอก็เถอะโอ้โหเปเลยสวยจัดเปเลยสวยสู้สวยจัดมาดีประตูเราก็ไม่ได้หมูนะล้ำไปดิครับอันนี้ มันนี่มียิงใสยย่ว่ะมาเดมาเดก็ได้ลุ้นนะใครฟังอยู่ตอนนี้ก็ขอสักเจ็สิบสี่ไลน์นะครับบุฟเฟ่อ๋อไม่ใช่นะเว้ยนี่ผมบุฟฟ่ตมาก่อนอยังใจยเย็นล้ำเบามาเบาๆวิ่งไปวิ่งไปโอเค สวยแทงโอเคกากะ้าโอ้โหคิดเยอะอไปคิดเยอะอีกแล้วถ้ายิงก็จบแล้วมั้งจะไปลงจะไปล็อกหาดุงหาเชิงหาชงหาช่องอีกโอ้โหหาครึ่งแรกหนึ 0, ่งศูนย์ครับไฟวิบัติหากันหน่อยเดี๋ยวต่อย,ยาวๆปิดปิดพันธุ์หัดนี่แหละนะครับสองพันยี่บหกน่าจะมาอัปเดตเวอร์ชันก็น่าจะไปต่อแหละไม่มีอะไร มากมายนะรุ้นตัวใหม่อย่างเดียวตอนเนี้ลุ้นนิกกิสิทธ์ใหม่ๆครับอโอ้โหใจใจเย็นเพื่อนเบาโอเคหนึ่งโอ้โหติดีกเอาไหม่กลางก่อนขวามีชิงนี่ก็รีบเกินผมเนี่ยโอ้โหโต Yamau La Pay Leo ơi yaka ờ, tục đi <cười> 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 Bài play the game because you try and absorb in numbers defensively And then you ยังเบาปาดยังเบา้ยโอเคมามาครับหนึ่งโอเคสาโอ้โหวิ่งหน่อยวิ่งหน่อยเพื่อนนั่นแหละอื้อโอ้โหตอนเรีกชะงักไปแล้วยังดีที่วิ่งให้เออเหมือนรู้ใจกันช้าไปอ่ะ มาครับนับสองเชฟเชนโก้เเหมือนช่างงักนะเมื่อกี้แต่ยังดีไปโอเคจริงยกเบาๆสองสองรอมาครับนับสามไปพอดีเป๊ะจังหวะพอดีเป๊ะม,มาก็มาลุลัวบทจะได้โอเคครับโอเคอย่างนี้ เรียบร้อยดำ, <wouldn> ดำแล้วก็ดำแล้วก็